ดีค่ะ เอดีนงคราญ ไชยสุขค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเฮามาที่จังหวัดหนองบัวลำภูเนาะค่ะมาติดตามดูท่านที่ อ่า อยู่หนองบัวลำภูท่านที่ป่วยเนาะค่ะ เพิ่นทานสมุนไพรโสมเกาหลีตังกุยพัดของเฮาเนาะค่ะท่านอยู่บ้านหยังแล้วป่วยเป็นโรคหยังเฮามาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะคุณแม่ชื่อว่าแม่หยังเนาะค่ะ
แม่หนูเทียนจ้า
แม่หนูเทียนเนาะค่ะ บ้านหยังคะนี่แม่
บ้านภูดินทองจ้ะ
บ้านภูดินทอนเนาะค่ะหนูเห็น
ภูดินทองจ้ะ
อ๋อภูดินทองเนาะค่ะ อ่า เห็นแม่กอดโสมเกาหลีตังกุยพาดหรือว่าโสมโกของเฮานี่คุณแม่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพกันหยังคะ
กระดูกจ้ะปวดขาจ้ะ
ปวดขา
จ้ะ
มันมันมันหดเข้าได้บ่คะแม่
จ้ะ
บ่ได้อ๋อผ่าตัด
จ้ะ
ตอนแรกเป็นหยังคะแม่นี่
มันติดเชื้อ
อืม
ติดเชื้อก็เลยไปผ่าออก
ไปผ่าออก
จ้ะ
ค่ะ กินได้โดนปานใดคะนี่
กินบ่สิประมาณได้เกือบเกือบเดือนแล้ว
เกือบเดือน
จ้ะ
แล้วก่อนกินก่อนกินเป็นจั่งใด
ดีจ้ะ
ก่อนไม่ก่อนที่จะได้กินนี่
มันปวดจ้ะ
ปวด
มันปวด พอได้มากินตัวนี้แล้วมันจะดีขึ้น
กินคู่กับตัวใดคะตัวนี้บ่
ตัวนี้จ้ะ
ตัวนี้อืม
จ้ะ
นี่คือมีตังถังเช่าเนาะค่ะคือพานาเดียจีพัทกินชุดนี้เป็นบ่คะแม่
จ้ะ จ้ะ
ผู้ใดแนะนำแม่คะ
คุณแม่ข้างบ้านจ้ะเพิ่นได้กินเพิ่นก็แนะนำจ้ะ
อืมแม่ข้างบ้านก็มีปัญหาสุขภาพคือกันเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเฮาได้กินตัวนี้แล้วมันดีขึ้นแม่นบ่คะแม่
จ้ะมันดีขึ้น
อ๋อ
แล้วก็บ่ปวด
บ่ปวดหน้าตาก็สดใสมื้อนั้นที่หนูเข้ามาคือ
จ้ะ ก็เบา
อ่าขาตรงนี้คือเหลื่อมเป็นคนละสีไปเลยนะแม่ตอนนี้คือยุบลงมากแล้วใช่ไหมคะนี่
จ้ะยุบแล้วจ้ะไปง่ายมาง่าย
ไปง่ายมาง่าย
จ้ะคล่องกว่าเก่า
เนาะค่ะ อยากให้อ่าคุณแม่แนะนำเนาะค่ะ แบบว่าพี่น้องเฮาใกล้ๆบ้านเฮานี่ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกเกี่ยวกับหัวเข่าคือแม่เนาะค่ะ
จ้ะก็อยากผู้ใดเป็นจั่งซี้ก็อยากให้เขาเจ้ากินอยู่จ้ะสิได้หายเจ็บหายปวด
เนาะค่ะ
จ้ะ
ทาน
ผู้ใดเป็นก็ให้มากินอันนี้ล่ะจ้ะ
อันอันนี้มีมีสมุนไพรหลายอย่างบ่บ่ว่าแต่ว่าเป็นเกี่ยวกับกระดูกแม่นบ่แม่
จ้า
ค่ะ หลายๆคนที่เพิ่นเป็นหลายๆโรคเพิ่นมากินมันก็ว่าอาการดีขึ้นเนาะของบ้านนี้เนาะค่ะเนาะที่ไปแนะนำกันมาเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณบริษัทฟอริน่าเน็ตเวิร์กนะคะ ที่ผลิตสมุนไพรดีๆเนาะผลิตอ่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยพัดได้กินได้ทานก็คือเพิ่นเอิ้นว่าอหย่างก็อยากให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีเนาะค่ะ ขอบคุณบริษัทพอริน่าเน็ตเวิร์กใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี ขอบคุณค่ะ
ค่ะ